มาส่งค่า มาส่งพ่อแม่พี่น้องเฮากูก็คนค่ะมาส่งค่ะ เพื่อได้เสียงกัน เพื่อได้เสียงตั้ง มาส่งค่ะมาส่งค่ะมาส่งค่ะ มาส่งค่ะมาส่งค่ะ ติ้งตองติ้งตองมาส่งค่ะ มาส่งค่ะมาส่งค่ะ มาส่งค่ะ อ่ามามา มาส่งพ่อแม่ส่งค่ะ เพื่อได้เสียงกัน เพื่อได้เสียงตั้ง มาส่งค่ะมาส่งค่ะมาส่งค่ะ มาส่งค่ะ มาส่งค่ะมาส่งค่ะไม่ได้ ออก ลัดลองหมายพงค่ะเนาะ หมายพงมาจากลัดค่ะ มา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 ถ่อมจอมกันค่ะเนาะ อ่า เมื่อกูปอกในเปิ้นว่าเปเจเลปาเนี่ยว่า เปเจเลปา เต็มทนก้อยกาเมื่อเมื่อเดี๋ยวในเปิ้นห้องเปเจงาปา เปเจงาปาค่ะ เมื่อเดี๋ยวในเปิ้นห้องเปเจงาปาเยอะนะมันจิเลปาวะ มันโหลดเลยมีแทง เรามีมือถือแคมแคมค่ะเนาะ มีหมายจากลาดดีๆในเปิ้นห้องว่าแทงมิวค่ะ เปเจงาปานะครับเนาะ มุกูปอกในเปเจเลปาไกตัวเดียวเนี่ยจะ เปเจงาปาค่ะครับเนี่ย มีมาทางมือถือเนี่ยค่ะ พงเนี่ยค่ะ พงในป้อมไปมีมไปเย้ากันเนี่ย ครับนะ เอาเสียงออกมากัน โอ้มา ห้าสิบไปสามก็ค่ะห้าสิบไปสี่ก็ จมค่ะมาส่งค่ะ มาส่งค่ะมาส่งพ่อแม่พี่น้องเขาค่ะมาส่งค่ะ เมื่อในเตมาลาดลองตัวนับมีเงินนำค่ะ ตัวนับมีเงินนำ ปอเผอเขามีเงินนำก็เจ้าจังไหนค่ะ ปอเผอเขามีเงินนำปอเผอเขาเป็นคนมีเงินนำ อ่าเจ้าจังไหนคะนะ หมายจากรัฐ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด เก้า อ่าแคมเตะๆค่ะลีเตะๆลีกุเมียวเฮาคาเตมาลาดเนที่ปองมันว่าตัวนับศูนย์นะคะนะตัวนับศูนย์ในเป็นถัดไม้ค่ะเนาะตัวนับศูนย์เป็นถัดไม้ตัวนับหนึ่งหนึ่งในเป็นถัดไผ่ค่ะตัวนับสองนะตัวนับสองสองสองในเป็นถัดน้ำตัวนับสามนะตัวนับสาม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 ในเป็นถัดไผ่นะศูนย์เป็นถัดไม้หนึ่งเป็นถัดไผ่สองเป็นถัดน้ำสามเป็นถัดไผ่พอเขาคำมาเลยเพ่นตัวตัวนับศูนย์ในเป็นถัดไม้อ่ามันดีใจค่ะนะอย่าไปใจตัวศูนย์นะศูนย์เนี่ยอย่าไปใจละละมันแนะนำค่ะกำในมาตัวหนึ่งค่ะเนาะตัวหนึ่งในตัวหนึ่งในป้อแมนตีมันนะป้อแมนตีมันอะไรว่าโหลโหลกูก็ค่ะตัวนับไปโหลโหลตัวหนึ่งในโหลกูก็ตัวหนึ่งในเป็นที่หนึ่งค่ะเนาะเป็นที่หนึ่งมันจึงตาวันค่ะเนาะตัวหนึ่งในเป็นที่หนึ่งก็ในเฮ็ดสังกอเปิ้นฮู้จักง่ายเฮ็ดสังกอเปิ้นหันง่ายเฮ็ดสังกออ่องง่ายค่ะเพราะมีหนึ่งนะฮะนะหนึ่งในโหลมีตัวกำในตัวสองตัวสองในปองว่าตั้งหักหลีตั้งหักหลีเย้าก็เป็นก้นตองจ้านะตองจ้าพอมีตัวสองในมันลืมค่ะลาดสังก็ลืมลาดลาดปีไก่นะปีเหมือใต้ปีไก่หบกันลาดสังเนี่ยพอปีเหมือใต้ปีที่มาในขึ้นว่าถามเนี่ยต้องกูคอกูกำค่ะกำลาดป้นกะสี่ปีห้าปีก็ยังต้องตาเสกะนะพอเผยเคยเป็นก้นต้องกึมต้องจ้าปะไหนก็โลเจ้าตัวสองค่ะตัวสองในตั้งหักดีแล้วก็ต้องจ้าต้องกึมนะก็น่ะตัวสองในดีแต่คนยิงแกนะดีแต่คนยิงแกคนใจได้มันแม่นคนใจได้มันโหลได้ฮัดฐานแก่นแข็งนะโหลได้ฮัดฐานแก่นแข็งจังกลายเป็นคนใจเจ็ดเจ็ดเพราะว่าเจ้าตัวสองในที่เป็นคนอ่อนแอนะเป็นคนอ่อนแอเป็นคนเป็นคนอ่อนแอเป็นคนอ่อนอ่อนอ่อนแอคนอ่อนอ่อนอ่าอ่อนอ่อนเนี่ยมันได้กินละเนาะเป็นไม่ยิ่งก็เออนะคนใจแต่มันแดบค่ะกำนะครับตัวสามนะตัวสามนี่เป็นถัดไพ่ตัวสามนี่แก่นแข็งแก่นแข็งแห้งตัวแห้งเจอแก่นแข็งตัวสามนี่จะเตะตัวสามนี่เข้มเตะตัวสามนี่ดีเตะเนาะกันในฮามาด้วยอาทิตย์เปงว่าเจ็ดแปดเก้าเนาะเจ็ดแปดเก้า ตัวนับ แปดเก้า ตัวนับแปดเก้าเก้าแปดนี่เป็นถัดคำค่ะ ตัวนับแปดเก้าตัวนับเก้าแปดนี่เป็นถัดคำค่ะเนาะเป็นถัดคำ ถัดคำในมันเหมือนหนังคนอคำค่ะ ถัดคำในเหมือนคนอคำ แปดเก้าเก้าแปดนี่เป็นคนอคำเป็น เป็นเป็นจิกเป็นจอมเป็น อ่าเป็นจิกเป็นจอมเป็นแปดเก้าเก้าแปดนี่เป็นจิกเป็นจอมเป็นเป็นขุน ขุนอันใหญ่เลยเปิ้นอ่ะอ่าเป็นขุนอคำเปิ้นอ่ะแปดเก้าเก้าแปดอ่ะ อ่าเป็นถัดคำค่ะแปดเก้าเก้าแปดนี่เป็นถัดคำนะ เพราะนั้นในแปดเก้าเก้าแปดในหลวงมีกูก็เนาะ มีบารมีมีอำนาจมีพุงตันโค แล้วก็เป็นถัดคำนะแปดเก้าเก้าแปดนะ กำในฮามาด้วยสองแปดนะสองแปดแปดสอง สองแปดแปดสองนี่เป็นทัดน้ำนะ สองแปดแปดสองนี่เป็นทัดน้ำก็เพราะฉะนั้นสองแปดนี่เป็นตาก้นยิง นะก้นยิงใน เหมือนหนังน้ำกัดกัดเย็นเย็นนะ ตัวสองแปดนี่เป็นทัดน้ำนะสองแปดนี่เป็นตาก้นยิง แปดเก้านี่เป็นตาก้นใจ แปดเก้าเก้าแปดนี่ตาก้นใจ เจ็ดแปด แปดเจ็ดอ่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยก้นยิงก็ได้ก้นใจก็ได้ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เป็นทัดคำค่ะอ๋อ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่เป็นทัดคำนะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นทัดคำเพราะฉะนั้นพอเผยใครมีเงินมีคำก็ เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็โหลมีโหลมีเจ็ดแปดเนาะมีเงินมีคำอ่ะเป็นทัดคำ แปดเก้าเก้าแปดอันนี้ก็ซ้ำโหลมีเออมันเป็นทัดคำขนาดเนาะ เป็นทัดคำ แปดเก้าเก้าแปดเป็นทัดคำมีเงินมีคำเจ็ดแปดแปดเจ็ดเป็นทัดคำมีเงินมีคำ อ่าปอกวนเจ้าตัวนับเจ็ดแปดเก้านี่ เป็น เป็นนักกาครับอะนักกา นักกาลงนะ มีเงินมีคำนำนะ อาแกมก็เยอะ อาแกมเยอะตั้งเฮ็ดตั้งสร้างก็เยอะป้ายวนก็เยอะ ทัดใจก็เยอะ เฮ็ดเฮ็ดสังก็เฮ็ดถึงตีถึงตั้ง เฮ็ดสังก็แคมแลบเฮ็ดสังก็มีปักมีเปิง เฮ็ดสังก็ มีก้นกำแถมนะ เป็นห้องว่าเจ็ดแปดเก้า เป็นก้นอาแกมเยอะ นะเป็นก้นอาแกมเยอะ ตั้งเยืองอันเยอะตั้งเยืองอันสูง ตั้งเยืองอันเข้ม มีเป้าหมายแตดเน็ตแตดโต มีเยืองอัน แตดเน็ตแตดโต มีถัดเจอมันกึม นะถัดเจอมันกึม เพราะว่าแปดเก้าเก้าแปดนี่เป็นคนเอาคำเนาะเจ็ดแปดแต่ซ้ำเป็นใจกว้าง ใจกว้างป้ายว่นกว้าง ว่นกว้างว่นไกลใจใหญ่ใจยาวใจกว้างขวางใจกว้างเหมือนฮื้อในว่า สองแปดตั้งเจ็ดแปดเนี่ยใจกว้างเหมือนนั่งน้ำน้ำน้ำปังลายลงเขาว่า ใจกลางเหมือนใจกว้างเหมือนหนังน้ำปังลายลง นะสองแปดตั้งเจ็ดแปดเนี่ย ก็เพราะฉะนั้นแหละพอเผยใจ เจ็ดแปดเก้าสองแปดเก้าปะเนี่ย เงินในไหลมากูไผ่กูตั้ง เหมือนหนังเขาอยู่ในกลาง น้ำไหลเข้ามาตั้งสี่ไผ่นั่นน่ะเนาะ น้ำในไหลมาตั้งสี่ไผ่ ตั้งไหลก็ไหลมาตั้งไหลก็ไหลมานะน้ำเนี่ย อ่าพอเป็นเจ้านั้นก็เข้าใจตัวนับสองแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าในเงินในเตมากูไผ่กูตั้ง ก้อยกาก้นเฮาคาหลูมีอากาม หลูหลูมีญาณปิญญาหลูมีป้ายวน นะเพราะว่ามีตัวนับหลีหลูใกล้คัดเจอ นะใกล้คัดเจอ เพราะอยู่หลายๆมันก็ไม่ไรครับเพราะอยู่หลายๆแต่มันไร มันหลูเลยคัดเจอ อ่า คัดเจอคัดคอ เฮ็ดสังกองเตอ่อง เฮ็ดสังกองเตเข้ม เฮ็ดสังกองเตเลยกินได้ย่ำได้มากได้มี ย้อนตั้งคัดใจเฮา มังก็ในคัดใจเต้ๆว่าว่าก็หน้าหน้าการก็อ่องไรนะย้อนว่าหมายพงเขาแห้งเล็กนะ แห้งมันปอนะ หมายพงในกองหลุเลย แห้งมันเยอะ มันติดใจก้นเฮาเฮ็ดสังก็อ่องไรนะ เพราะฉะนั้นเฮาโหลดเจ้า ตัวนับแปดเก้าเก้าแปดนะหรือมีกูก็ สองแปดแปดสองคนยิงหรือมีกูก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะ ในก็คนใจเฮาหรือมีกูก็เนาะ อ่าพอใครมาหา ตัวหนึ่ง ให้บนหูจักง่ายนะเฮ็ดสังก็ออกง่ายในก็เอาหนึ่งมาใส่ตรง นะ พอเป็นคนยิงก็เอาสองมาใส่ตรง นะ สองสี่สองหกสองแปดสองเก้าให้ไหนเป็นคนยิง พอเป็นคนใจ ให้ให้แห้งเยอะแห้งตัวแก่นแข็งแห้งใจแก่นแข็งก็เหลือสามมาให้ตรง สามห้าสามหกสามเก้านะ สามห้าสามหกสามเก้า เพราะจากไหนในมันเป็นใต้ก่อกัน ป้องเป็นใต้ก่อกันปะในก็เฮามาใจกองเตอ่อง นะ เตอ่องเตมัน ตัวนับนี่ หลุดโลอันด้วยเนื้อมาจากลัดนะครับ เนื้อมาจากลัดนี่หลุดด้วยเต้ๆว่าว่าก็ว่ามันเป็นเปิ้นเอาไพ่ผ้าใจเหรอ มันเป็นถาดค่ะเนาะ นะเพราะเป็น หมายพงดี มันก็เหมือนดังก้นมีอาจุนดี ก้นมีอาจุนดีเมื่อกูบอกในก้นว่า เมื่อเมื่อพงไปมาในเปิ้นว่าก้นมีอาจุนดีนะ ประหลาดทางก็เป็นเฮ็ดจอม ประหลาดทางก็เป็นถ่อมประหลาดทางก็เป็นเฮ็ดจอม อ่าคนอาจุนดี ก็กากลับตัวเหลียวในซ้ำหมายพงเนี่ยนะมาจ่อยก้นเฮา พอเผยมีหมายพงดีก็ เฮ็ดสังกองเตะ ขึ้นเยอะมาสูงไว้ ตั้งคัดเจอเห ตั้งหมายพงแห้งเหเนี่ยก็เป็นเป็นคนมี ไว้นะ เป็นคนมีมีเป็นคนมักคนมีมีเงินมีคำไว้ มีหมายพงหลี ตั้งคัดเจอหลีจอมกัน ปะไหนแต่เป็นคนแค้นเจออะไรกูก็ อ่าเพราะเป็นคนหน้าการก็เฮ็ด เฮ็ดการเฮ็ดงาน เหล่เฮกินน้ำแดงเฮอยู่ลายเฮไหนแต่ หมายพงแห้งก็ก็เป็นสเทอะไรนังเก่า เฮาเขาว่าก้นเฮาในหลุดเลยคัดเจอ หรือมีปารมีนะ เหมือนหนังก้นก้นกะย้อนชูที่แพ้เป็นเจ้านั่นน่ะ ตาลาก็นั่ง สินหาก็มี กรรมฐานก็นั่งตาลาก็นั่ง ตาหน้าศีลาก็มีซ้ำกะย้อนติ๊กๆเนี่ย มันเหมือนจังหนัง เฮา ถาดมันป้าเนาะถาดคนมีเนี่ยมันป้า ถ้ากะย้อนแพ้เป็นเจ้าแพ้เจ้าได้ปานเวอ แต่มันหับไรนะมันหับไรก็ว่าถาดที่ตัวห้อมปอ ก็ห้อมแก้งกำแหละสินหาก็หมอขาม สมาธิก็หมอนั่งกำใบแพ้ก็เปิ้นไว้กลางคำกลางเนยมันจำใบปอก เพราะใครเงินจากย้อนแพ้เจ้าใครรับก็ย้อนแพ้เป็นเจ้า แพ้เป็นเจ้าถึงปันที่เดียวเพิ่นก็ย้อนก็ก็ตัวเฮาหับไรนะ ตัวเฮาหับไร มันเหมือนจังเฮาเอากวยตาห่างกับตักน้ำอ่ะ เพราะกวยเฮามีหูกับตักน้ำให้ก็มันมันตักไรหรอนะกวยเฮามีหู นะกวยปอง อ่าพอปรุงดีได้ว่ากับตักน้ำก็เลยน้ำกำเดียวนั่นก็ อ่าคนมีหมายพงดีก็เหมือนกัน พอหมายพงดี หมายจากลาดดีพวกนี้ก็ ปาเฮ็ดเฮ็ดสังกองคืนไว้อ่องไว้ มันอ่องมันมัน อ่าหน้าการเขาก็อ่องก็ปัวหมายหมายตัวนับนี่ มันเป็น เป็นธาตุ ธาตุอันเป็นว่าอจุนลีนั่นน่ะเนาะอจุนลี กามลี ลาบลีกุสุลีเกียวลีนั่นน่ะนะ หมายพงในกอง มันเป็นเมียวหนึ่ง อันตัดจอย กวนเฮาอ่องมันนะ มันเป็นเมียวหนึ่งก็เปิงกาจอมกวนเฮา เฮากว่าตั้งเลยกองกว่าจอมเฮาเสนอท้องเฮากว่าจอมเฮาติ๊ก เสนอถงเฮากว่าจอมเฮาติ๊กนะ มันก็จอยเฮาเออเพราะเฮามีอันดีๆมัน ก็เพราะฉะนั้นแหละ พอมีพี่น้องเฮาเขาผู้ทำเงี้ยเนาะเขา เลือกเอาตัวนับดีๆมาไว้เนอ หมายพง เอ่อแปดเก้าในก็คาเฮาแนะนำว่าหรือมีกูก็แปดเก้า เจ็ดแปดในก็หรือมีกูก็นะเจ็ดแปดเก้าสองแปดเก้า มันเป็นตัวนับ มีเงินนำ เพราะว่าเขา เจอตัวนับดี นะใจเฮาก็ได้เป็นใจหลีใจมสุขสักนะเพราะว่าตัวนับอ่ำลีปะนี่มันติดปันตั้งสุกสักวนก็ได้วนแต่ร้องไห้นะวนแต่ร้องไห้ก็พอพอใจเฮาวนร้องไห้นะเฮาก็ได้ได้เฮ็ดร้องไห้พอใจเฮาวนร้องดีเฮาก็ได้เฮ็ดร้องดีมันอยู่ที่ในหัวใจเฮาวนออกมาเฮาเฮ็ดการสั่งก็เยอะมันวนมันตั้งอ่ะพอวนเราต้องไกลลัดพอลาดเราต้องไกเฮ็ดให้ในละละอ่าคนคำพังว่าลาดละลายเฮ็ดนะมันเจอพอชบลาดก็เจอป้านะพอชบลาดก็เจอป้าพอเจอมิจะหึก็ชบลาดจังนั้นอ่ะมันมีมันมีในใจมันเด้ออ่าถัดตัวนับในกองเหมือนกันอ่ะพอถัดตัวนับอันดีมันติเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดสร้างลองดีขึงปองลองดีวนออกมาลองดีพอตัวนับอันให้มันก็ติเฮ็ดให้เจ้าเจอปิดเจอปอดต่อชายใหญ่เจอแก้มเจอลำไงหำมีลาบวนลองให้เจนจ้าลองให้พอลาดออกมาก็เป็นก้ามให้ในกองเป็นถาดเมียวหนึ่งอ่าก็เพราะฉะนั้นแหละตัวนับเราเป็นตัวนับหลีพอตัวนับหลีถาดมันก็ติดปันมาถาดแห้งเจอไปวนอันดีเฮ็ดออกมาก็เป็นรองดีลาดออกมาก็เป็นรองดีขึงปองเป็นรองดีปะไหนก็ดีกูเมียวในเมื่อได้เอาตัวนับอันนี้แคมนั่นนี่ตีลุงแสบมาเนนี่ตัวนับเจ็ดแปดเก้าตัวนับสัตเทลงอ่ะตัวนับสองแปดเก้าตัวนับสัตเทลงอ่ะเนาะอาทิเปมันก็แปดเก้าเนี่ยแปลว่าแปดเก้าเนี่ยแปลว่าทัดคำนะแปดเก้าเนี่ยแปลว่าทัดคำสองแปดเนี่ยทัดน้ำเจ็ดแปดเนี่ยทัดคำนะเพราะตัวหนึ่งเป็นถัดไผ่ตัวสองเป็นถัดน้ำตัวสามเป็นถัดไผ่จะไหนอ่ามาพบกันสืบแทงเนาะมันในก็อุบกันในกันมาส่งค่าย้อนสู้ครับพ่อแม่พี่น้องเขาผู้ทำงานเขากูก็อยู่ดีกินหวานเหตุการณ์ขึ้นใหญ่มาส่งกูก็กูก้นค่ะมาส่งค่า